สวัสดีครับพี่น้องครับผม เมื่อนี้ ลูกๆทีมงานเร่งเต็มที่เลยครับ เพื่อที่ว่าเขาสิได้ไป ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอบ้านไม้ชัยพจน์ครับพี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่ที่จังหวัดสกลนครครับ แล่นไปอีกกับประมาณ แต่ใช้เวลาประมาณห้าถึงหกชั่วโมงครับพี่น้อง ลูกๆทีมงานสู้กันเต็มที่ครับเมื่อขึ้นเตยล่าเลิกประมาณหกโมงเช้านะครับ แต่ว่าตอนนี้ แปดโมงเช้าครับ เก็บ สองชั่วโมงต้องให้ลูกๆเฝ้าแล้วครับ ตอนนี้ครับเบิ่งว่าลูกๆเป็นยังไงเนี่ยไปเบิ่งบรรยากาศครับ ภาพล่าสุดครับ หลังจากสองชั่วโมง ทีมงานลูกๆของผมสู้เต็มที่ สู้มากๆนะครับพี่น้อง แต่ว่านอกเหนือสิ่งอื่นใดคือกำลังใจครับพี่น้องกำลังใจนะครับ กำลังใจให้กันครับพี่น้องคอนวอยกะมีประมาณสามสิบคนครับทีมงานคุณภาพ ทีมงานคนเหล็กก็ว่าได้นะครับ ทีมงานคนเหล็กก็ว่าได้ครับพี่น้องนี่ครับเบิ้งดูครับแต่ละคน นะครับ ทีมงานคนเหล็กนะครับพี่น้องทีมงานคนเหล็ก ผมสงสัยเข้ามาทีมงานคนเหล็กอีหลีครับพี่น้องครับ อ่านี่คือความ สามัคคีสมัครสมานสามัคคีกัน ของทีมงานเท่าครับใส่เวลา สองชั่วโมงเท่านั้นนะครับเพลงหมอลำเก่า เนิ่น <laughs> อ่าใส่เวลาสองชั่วโมงครับพี่น้องสามารถเซต นี่คือลูกๆทีมงานของผมครับ นอกเหนือสิ่งอื่นใด เบิ้งคนนะครับ คนผู้น้อย Channel ตอนสิพาไปเบิ้งอีกคนหนึ่งครับเล่า เครื่องทองเสีย บ่ฮู้ว่าทองเสียย้อน อีหยัง อาม สังวีทองเสียย้อนหยัง แต่ว่ามื้อนี้สีหน้าเราบ่ค่อยดีปานใดครับเบิ่ง ฮะสังวี บางลาบางลากินหยังก็
อยากกินหยังบุครับ กาแฟยังไงบุครับ
กาแฟกากาแฟหยัง หันหน้ามาได้ละล้อๆเอาหันหน้ามา
โต๊ะบานปากน้ำไหมครับ ก็ขนมเส้น
<laughs> นี่คือ สุดยอดนะครับของทีมงานถึงว่าแม่สิว่า เล่าสิเจ็บท้องปวดขี้ปวดเหี่ยวท้องเสียจะแค่ก่อนลงมาขึ้นน่ะ
เมื่อคืนนี่สามมื้อเช้านี่
ไอ้ไอ้นี่ท้องเสียเด้แต่ว่าไอ้นั่นท้องหมาน่ะกินหยังกับบ่เบี้ยน่ะ
ห้า
<laughs> อ่าเอาครับเมื่อ อ่าทำดีได้ดีนะครับเฮาก็สิมีรางวัลให้ สำหรับลูกๆสองชั่วโมงครับพี่น้องสามารถแล้วครับพี่น้องสุดยอด สุดยอดมากๆนะครับทีมงาน สุดยอดมากๆสองชั่วโมงเสร็จนะครับ ลูกๆเฮาแล้ววิลิ เยี่ยมที่สุด ทีมงาน คอนวอยเฮานะครับคนเหล็กเฮา เวลา เลิกหกโมงเช้านะครับตอนนี้แปดโมงสิบนาที บอกลูกๆว่าทุกคน ร่วมใจกันครับพี่น้องเบิ่งทั้งเสาทั้งหับนะครับน้องดีม อ่าเขาไปแจกมอบรางวัลนะครับไป
รางวัลพิเศษสำหรับคนเก่งนะคะ นี่ บอกว่าคนอยู่เบื้องหลังนี่สำคัญที่สุด วันนี้คุณพ่อให้มาจ่ายตังค์ไม่ใช่มาแจก แจกกันไหมเนี่ย อ่ะคนนี้
เช้าไปเนี่ย
แจกสิแจกสิ อ่ะเดี๋ยว ตั้งใจเฮ็ดงานนะคะ
เออ นี่นี่นี่ขนาดป่วยนะครับพี่น้องขนาดป่วยนะครับ ขนาดป่วยป่วยยังป่วยยัง ไปใครเต้นได้ปะ
เฮ้ยตะกี้กับแถวสามเนี่ยตะกี้แล้วแถวสามเนี่ย
ได้ไหมได้ไหมอ่าไปฟังโน้ตนะครับ ไปโน้ตเลยไปโน้ตเลย พร้อมเลย ครับผม ถ้าไปนี่ต้องฟ้าตั้งแค่หนึ่งเนี่ย
ข้างผิด แจกอีบุ๊กอ่ะ
อ้าวอ้าวสวัสดีสวัสดีขอบใจครับเอามาเลย
ค่าเอ็มลอย แจกเนื้อหน่อยนึง เอาไปซื้อขนม อย่ากินเยอะนะจะอ้วน นี่เด้ ฟ้าบริการ บริการแม่ ผมเอานี่ผู้นี้ผู้นี้ค่ะ นี่นักร้องเก่าเขาเด้พอเธอมาเป็นคอนวอยแล้วคงไปเพิ่นบ่ เอาท่านจะหายทำ พระเอกหนุ่มนะคะพระเอกหนุ่ม หมดยัง ฝั่งนี้ ไอ้กี้ของว่าต่อ เอาจะบาท บาทสิ ค่าเอ็มร้อย ไม่สิ
ไงเนาะ มั่งกูมาวันไหม
สู้ค่ะ เก็บไว้อยู่เด้ ไอโอไม่ต้องเอาแบบนั้นไรอ่ะ ไอ้รู้
ไปเป็นเจ้าไปคุยแล้วเจ้าก็จบกันมาพอดีเนาะ
เอาว่าท่านเลยเอิญอยู่ ไอ้เพชรไล่อ่ะ พ่อสมควรไม่ต้องเอาหรอกให้กิ๊บหนู นี่นะคะจะบอกว่าเป็นมือขวาของพ่อนะคะ
ครับ
สุดยอดนี่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้อันคอนวอยดีเด่นอยู่
เออนั่นละดีแล้ว
พ่อได้แล้วมั้ง ได้แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวนี้แล้วเดี๋ยวสองร้อยคนแล้วที่เนี่ย เออเฮ็ดงานอยู่พี่ไหม
ได้ไปคนนั้นไปไปไม่ให้ไหนเจ๊
ครับ
พ่อแดนน่ะล่ะไปเอา เดี๋ยวสีไก่
เฮ็ดแล้วอ่ะ
ฟังก่อน
ยังมารัดไปได้กับบ่ได้ให้เนาะ
ยางน้ำเงินอยู่
อันพ่อแดงมาเอาเงินมันสิลืม
ขอบคุณครับ
ไอ้จอย
ว่าเป็นของนอกกายมีโอกาสเข้าจีเข้า
บ่แม่นไปเอาเทสองมีหลักฐานอยู่หรอก
หนูกันลืมเนาะ หมดแล้ว เอายี่สิบบาท เอาร้อยหนึ่งเอายี่สิบบาท พี่กันบะหมี่เนี่ยบะหมี่
สองร้อยก็ได้
บา
บ่ได้หรอก
ก็พี่เขา
ไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่ ตอนนี้เราแจกครบหมดแล้วนะคะทุกคน น่าจะครบแล้ว มีผู้ใดได้ไหนเนี่ยบอก มีหมดแล้วนะคะเมื่อนี้ก็ ภารกิจสำเร็จนะคะคุณพ่อบอกว่าให้มาแจก อ่าเป็นกำลังใจให้ทีมงานคอนวอยนะคะ คนอยู่เบื้องหลังสูงแห้งค่ะพี่น้องค่ะมื่อนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บอ บอมีเงิน